มาแล้วครับทุกคน วันนี้ย่าจะตกปลามาเกม Doors กันสักหน่อยนะครับทุกคน ทุกคนเคยเล่นเกม Doors กันไหมครับ ผมก็เคยเล่นนะ แต่แบบไม่เยอะไม่บ่อยอะ่ะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่นเกม Doors สักหน่อย พักมือพักอะไรสักหน่อย พักสมอง มาที่เกม Doors กันนะครับ เราแค่เดินผ่านประตูไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เท่าที่ผมเคยเล่นมา2 ครั้ง และทุกคนชอบเล่นเกม Doors กันไหมครับ เมนต์บอกได้นะครับผม ถ้าผมเล่นอะไรมั่วไปก็ขอโทษนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน ไปครับ เดี๋ยวเราไปหาห้องเข้ากันดีกว่า ไป มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากัน2คนนะครับ มากับเพื่อนนะครับทุกคน ไม่ซื้ออะไรดีกว่า โอ้ ถึงเรามีเงินแต่ชิลอยู่แล้ว เราตัวเปล่านะ เราตัวเปล่า เดี๋ยวให้เพื่อนแบก นี่ครับ หน้าเพื่อน ไปนะครับ นี่เพื่อนเหมือนจะเซียนนะ โอ้โห เขาซื้อไฟฉายด้วยทุกคน
Wow.
นี่เดินมาหยิบกุญแจเลย speedrun หรือเปล่า ทำ speedrun หรือเปล่านี่ผมรีบตามมาดีกว่า เดี๋ยวหลง เดี๋ยวหลง ผมไม่เคยเล่นนะเนี่ย เฮ้ย มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรเลยอะทุกคน โอ้ แล้วเพื่อนอย่างรีบนะ เพื่อนรีบนะ โอ้ย รีบจัด ไม่ให้ฟาร์มอะ ไม่มีเวลาให้ฟาร์มเลย มาครับทุกคน โอ้โห เฮ้ย เพื่อนไปไหนแล้ววะ หันหนีแป๊บเดียวเพื่อน โอ้โห แล้วผมมุดเตียงทำไมก่อน งงนะเนี่ย เพื่อนยังรออยู่นะทุกคน นี่ เอาแล้วเพื่อนค้างไปแล้ว ส่วนผมก็ฟาร์มดีกว่า ตู้เต็มเลยอะทุกคน มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนเนี้ย ยังชิวๆอยู่ ห้องแรกๆก็ง่ายอย่างนี้แหละมั้ง เดี๋ยวตัดไปตอนห้องหลังๆดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผ่านไป 12 ห้องนะทุกคน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้โห ไม่ไหน เอ้ย อะไร เพื่อนทำอะไร เพื่อนเหมือนจะเข้าตู้ ทำไม งั้นผมเข้าด้วย โอ้โห เมื่อกี้เห็นเพื่อนเข้านะ อ๋อ ตัวอะไรมาครับเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ โอ้ย นี่เพื่อนมีไฟ หมอบ หมอบ นี่ต้องหมอบตามนะ อะไรไฟม่วงๆอะไร เอ้ย โอ้ย เพื่อนวะ ห้ามเพื่อนได้มองนะ เพื่อนได้มองนะ ไอตัวเมื่อกี้เหมือนห้ามมองนะครับทุกคน มองแล้วเลือดลดนะ เท่าที่ผมรู้มา นี่กุญแจได้มาละ ห้องที่14นะ ชิลเกิน แต่เมื่อกี้ตัวอะไรวิ่งผ่านตู้ไปวะน่ะ น่ากลัว น่ากลัวนะทุกคน เดินทางมาถึงห้องที่20แล้วนะครับทุกคนครับ เอ้ย แล้วเพื่อนแย่งตู้ผมนะ อะไรอะ เฮ้ย เหมือนจะมาอีกแล้ว มาหรือเปล่า เฮ้ย ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปก่อนผมอีก โอ้โห ตัวอะไรครับน่ะเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้ แล้วไฟดับหมดเลย ไม่มีไฟด้วยผม ชิลเกินไง เฮ้ย โอ้ย ตู้ล้มอะไรอ่ะ นี่อะไร ห้องให้เข้าเหรอ อ๋อ ฟาร์มมีไหม มีฟาร์มไหม มีของไหม เฮ้ย มีนี่ด้วยทุกคน อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นที่ไขอันนี้เปล่า กล่องใช่ไหม ถือสเทสนี่มีควงด้วย โหเลยเพื่อนมีไฟฉายเนี่ยไฟฉายนะผ่านมาแล้ว27ห้องนะทุกคนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมยังไม่ตายนะ อะไรเพื่อนบอกให้แอบตู้หรืออะไร เอ้ยเหมือนเพื่อนจะเข้าตู้แล้วผม แอบไม่ได้อ้าวปุ่มอ้าวเข้าไม่ได้เอ้ย อันนี้ผมเอ้าโอ้ ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
ผมไ ด้ผมล่วงไปแล้วทุก
You're not really fine, but you just can't get into it because they look on your
คนเอ้า โดน อย่าบอกนะไอ้ตัวที่ มันวิ่งผ่านตู้ผมตายเลยโอเคครับ ไปนะครับ เล่นใหม่อีกรอบนึง มันฆ่าผมไปแล้วนี่ล่วงไปแล้วผมโอ้โหนอนอยู่นู่น ตัดมาแบบเร็วๆนะครับทุกคนในแห่ มากับเพื่อนคนเดิมคู่ใจเพื่อนกำลังซื้อของอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมที่จะไปลุยต่อแล้วครับหลังจากที่ตายไปกี้นอนแอ่งแมงอยู่เมื่อกี้ตัดกันแบบเร็วๆเลยดีกว่าไป ห้องที่1ผ่านไปนะครับห้องที่4ผ่านไปแล้วนะครับทุกคนผ่านมา4ห้องแบบง่ายดายนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยอะไรโดดมานะเมื่อกี้มันโดดมานะอะไรอ่ะ เฮ้ยผมอะไรวะน่ะ Playtime Let's play give a Shelly เหรอ a new toy ตัวอะไรครับเนี่ยหัวหยองๆมันอะ อะไรวะนะตัวอะไรอะทุกคน ใครรู้คอมเมนต์บอกอ้าวหายไปแล้ว ใครรู้คอมเมนต์บอกผมเลยนะเมื่อกี้ตัวอะไรผ่านไปห้องที่5นะครับเมื่อกี้อยากจะโดดมาก็โดดมาเลยนะครับงงเหมือนกัน เฮ้ยอะไรข้างบนเอ้ยอะไรอะ อะไรมาอยู่บนหัวผมเมื่อกี้เอา โดนมากัดอีกเอาโอเคครับชีวิต ห้องที่13นะครับทุกคนมาถึงแล้วทุกคนคิดว่าไงเอาแล้วเพื่อนโดนเอ้าเพื่อนโดนอะไรครับนะ <laughs> เพื่อนโดนอะไรวะน่ะถูกดีนะผมไม่เปิดไป มาแล้วครับนี่ห้องที่เท่าไหร่เนี่ย30แล้ว29นะจะ30แล้วทุกคนอีกนิดเดียว ทางยาวๆเดินชิวๆ สบายสบาย แล้วทำไมเพื่อนถอยไปทางนั้นทำไมอ่ะ งง เพื่อนมาด้วยกันครับผมรีบเดินมานะทุกคน รีบเดินไปพร้อมกันห้องที่30ผมว่าไม่ใช่แล้วเริ่มแปลกๆแล้ว อะไรครับเนี่ยตัวอะไรดำๆเฮ้ย ตัวยางมาตอยนั่นทุกคนเอ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรวิ่งหนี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 เฮ้ยทุกคนตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยมุดมุดมุดเลยผมมุดเลยตัวอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้เหมือนตาเดียวแล้วก็ยืดยืด เฮ้ยทุกคนรีบไปรีบไปครับทุกคนเดี๋ยวมากินนะเดี๋ยวมากินเรานะ วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหน โหแล้วผมต้องวิ่งยาวโอ้ยมือก็มาหลบหลบก่อนหลบก่อนโอ้ไฟก็มี โอ้ยเอาเหมือนมือเปียดเลยทุกคน เอาเรียบร้อยผ่านแล้วเหรอ โอ้โหสบายอ่ะ you can run นะทุกคน เป็นไงผมชิวๆแล้วอ๋อหนี from Seek อะไรสักอย่างมันชื่อ Seek เหรอเมื่อกี้เกือบล่วงนะ ตัวอะไรวะน่ะ โอเคครับเดี๋ยวตามเพื่อนไปเรื่อยๆดีกว่า หลังจากที่ตามเพื่อนมาอย่างยาวนานเราก็มาถึงที่ห้องที่49แล้วทุกคน เมื่อไหร่จะ50เมื่อไหร่จะ100เนี่ยมันมีกี่ห้องเนี่ยแล้วมีนาฬิกาอะไรด้วยเนี่ยทุกคน เอาไว้ทำอะไรอะ อะไร cutscene อีกแล้วทุกคน โอ้โหเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ Siren Head หรือเปล่าทุกคน ไม่น่าใช่ เฮ้ยเพื่อนหมอบนะแล้วผมวางนาฬิกา มันได้ทำอะไรอ่ะ เอ้ยเหมือนเพื่อนเปิดสมุดอะไรเพื่อนมาเก็บสมุดอะไรมา เฮ้ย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 หนีหนีหนีมันดิเฮ้ยเดินเดิน เอาแล้วเพื่อนหมอบเอ้า ทำไมเพื่อนหมอบอ่ะ แต่ผมก็หมอบตามด้วยนะอ๋อมันเหมือนแบบ มันไม่มีตานะทุกคนแล้วมันก็แบบไม่เห็นเราป่ะ แต่มันได้ยินเสียง ผมรู้แล้วเอานาฬิกามาทำไม แล้วเราเข้าตู้ได้ไหม เหมือนจะเข้าได้นะ แต่เพื่อนวนๆทำไมอ่ะ มันหาของหรือเปล่าเนี่ย เออเดี๋ยวผมลองเข้าตู้ดีกว่านะมันน่าจะสบายกว่าป่ะถ้าเข้าตู้อะ เราไม่ต้องแอบมันใช่ไหมถ้าเข้าตู้อะ แต่เพื่อนหมอบตลอดเลยถ้าผมเข้าตู้ไปแล้วนี่ไงสบายเราแล้ว ชิวๆแล้ว ผีก็ไม่เจอเรานะคนเอ้ยนี่อะไรอะเล่นไงกดปุ๊บอ้าว เอา แล้วผมตายอีกแล้วอะไรครับเนี่ยมันเล่นยังไงเนี่ยทุกคนเมื่อกี้ผมกดพร้อมกัน2อันเลยมันกดอย่างไงป่ะ เอ้ยหรือมันกดทีละฝั่ง ครับทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยเจออะ ตายอีกแล้วทุกคน หลังจากที่ผมตายเพื่อนก็หารหัสใช่ไหมครับทุกคนเพื่อไปไขห้องนี้ใช่ไหมห้องที่50หายังนานเลยทุกคน หาไม่เจอสักทีนะเปิดไม่ได้สักทีนะ เดี๋ยวดู นี่หมอบอยู่นี่ <laughs> ดูทุกคนดู หาไม่เจอสักทีนะรหัสอะ และแล้วเพื่อนก็หมด กำลังใจในการหาแล้วก็วิ่งไปหาไอ้ตัวนี้นะครับมันวิ่งมาแล้วทุกคนโอ้โหนี่แอบตู้เป็นหนึ่งเป็นไง แอบได้ไหมแอบนั่นไงครับเรียบร้อยแอบไม่โอ้โหไปนอนอยู่ตรงนู้นนู่น <laughs> โอเคครับตายกันคู่เลยนะครับทุกคนโอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้ว